สวัสดีครับเพื่อนๆ เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำถึงเมนูลับที่อยู่บน MetaTrader ห้า หรือ mt5 บนสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วใช้ได้กับ mt4 ด้วยนะครับ เราไปดูกันว่าเมนูลับนี้มีอะไรบ้างนะครับ วิดีโอนี้ถูกสร้างให้แสดงผลบนมือถือแบบเต็มหน้าจอเพื่อสะดวกในการชม ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมาย Full Screen ตรงนี้นะครับ เพื่อขยายสัดส่วนให้เต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา เพื่อจะได้ชมแบบเต็มจอ หากมีโฆษณามาบดบัง สภาวะของหน้าจอของเพื่อนๆจะกลับมาสู่โหมดนี้ ให้ทำการจิ้มไปที่ Full Screen อีกครั้ง เพื่อนๆก็จะได้ชมวิดีโอนี้แบบเต็มหน้าจอ เราเปิดไปที่ MetaTrader ห้า นะครับ เมื่อเราเปิดจิ้มไปที่ MetaTrader ห้า เมนูลับอย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เมื่อเราเลือกไปที่ตำแหน่งของกราฟ แสดงผลกราฟนะ เราจิ้มไปที่พื้นที่ว่างๆ ที่ไม่ได้มีส่วนของกราฟนะครับ จิ้มไปครั้งหนึ่งจะปรากฏวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงกลมนะครับ ปรากฏวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงกลม ในนี้ก็จะมี shortcut หรือว่าเมนูลัดที่จะเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ของการเทรดได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก time frame ในทันทีนะครับ หรือหรือเราจะเปลี่ยน time frame ณเวลานี้ได้ทันทีเราก็จิ้มเลือก time frame ที่เราต้องการได้ หรือว่าจะเปลี่ยนการไปที่ฟังก์ชัน หรือการใส่ indicator ต่างๆนะครับ เลือกตำแหน่งชี้ราคา ตำแหน่งราคา หรือว่าการตั้งค่านะครับ ใส่วัตถุต่างๆ เราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ ถ้าเราจิ้มอีกครั้งหนึ่งเมนูนี้ก็จะหายไป ถ้าเราไม่ได้เข้าใช้งานนะ ก็จะเป็นการเข้าถึงเมนูลัดแบบง่ายๆ หนึ่งช่องทางนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของการออกออเดอร์ เมื่อเราตัดสินใจที่จะออกออเดอร์ใดๆก็ตาม สมมุติว่าเราจะออกออเดอร์นะครับ เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ ตามปกติกำหนด lot size เราจะกำหนด ที พี เอช แอล ไว้หรือไม่ก็ตามอ่ะสมมุติว่าเราจะกด sell นะครับ เราก็จะได้ออเดอร์สำหรับ sell ในสกุลเงินนั้นๆ มาหนึ่งสกุลเงินนะครับ โดยปกติเวลาที่เราจะเข้าจัดการเมนูที่เราถืออยู่ เราจะปิดออเดอร์ เราจะแก้ไขออเดอร์ปรับการตั้งค่า ที พี เอช แอล นะครับ เราจะต้องจิ้มค้างนะครับเพื่อเรียกสถานะปิดสถานะปรับเปลี่ยนสถานะคำสั่งใหม่หรือกราฟขึ้นมานะครับถ้าเราจะปิดสถานะเราก็เลือกที่ปิดสถานะก็คือปิดออเดอร์นะครับ เราก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มากดปิดอีกทีนึงนะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เรามีช่องทางอื่นที่จะเข้ามาหน้านี้ได้ไหม เพื่อนๆสังเกตที่สถานะนะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่เพื่อนๆถืออยู่ณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราเลื่อนจิ้มแล้วเลื่อนมือค้างไว้นะครับ ปล่อยนะครับ เราจะเห็น shortcut สำหรับการเข้าถึงเมนูในการแก้ไขออเดอร์นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปิดออเดอร์หรือแก้ไขออเดอร์หรือจะเป็นการเพิ่มออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์ใหม่ หรือจะดูกราฟก็ได้ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ถ้าเราจิ้มเข้าไปในตำแหน่งนี้ นะครับ มันก็จะเป็นการปิดสถานะนะครับ เราก็เลือกปิดสถานะได้ เราอาจจะปิดบางส่วนโดยการแก้ไข lot size ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็เลือกปิดสถานะตรงนี้ หรือว่าไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย แล้วก็ปิดสถานะได้เลยนะครับ ก็คือเป็นการปิดออเดอร์นั้นๆไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ผมยังไม่ปิดนะ แสดง status หรือรูปแบบการปิดให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆนะครับ อ่ะ ผมย้อนกลับไปก่อนนะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขออเดอร์ล่ะ เราก็เหมือนกันครับทำการปาดออเดอร์นี้จากขวาไปซ้ายนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปดินสอนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เรานั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการตั้งค่า เอส แอล หรือ ที พี ได้ เมื่อเราปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็มากดที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ปรับเปลี่ยนนะ ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ สัมผัสจากขวาไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการออกออเดอร์เพิ่มนะครับ ก็เรียกเมนูที่จะทำให้เราออกออเดอร์เพิ่มได้ จะ sell หรือ buy ตั้ง lot size ตั้งสถานะการออกออเดอร์นะครับ ที พี เอส แอล ตามปกติเหมือนการออกออเดอร์ปกติเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มออเดอร์นั่นเองนะครับ ย้อนกลับไป เช่นเดียวกันปาดจากขวาไปซ้ายนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของกราฟเนาะ ถ้าเราจิ้มไปตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะแสดงกราฟนั่นเองนะครับ โดยมาที่ตำแหน่งของการซื้อขายนะครับ แล้วก็เลือกสัมผัสไปจากขวาไปซ้ายนะครับนะลากนิ้วไปจากขวาไปซ้ายนะ ก็จะปรากฏนะครับ อันแรกเลย อันนี้จะเป็นการปิดคำสั่ง อันนี้จะเป็นการแก้ไขออเดอร์ของเรา อันนี้เป็นการเพิ่มออเดอร์หรือออกออเดอร์เพิ่ม อันนี้จะเป็นการดูกราฟนะครับโอเค ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการลบวัตถุหรือ indicator ที่อยู่บนกราฟนะครับสำหรับมือใหม่แล้วถามมาบ่อยนะครับ ว่าไอ้เส้นแบบนี้หรือ indicator ที่ใส่ไปแล้วจะเอาออกได้อย่างไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ อย่างแรกเราลองเพิ่มวัตถุไปบนกราฟ โดยการจิ้มไปที่พื้นที่ว่างๆนะครับ บนกราฟ เราเลือกใหม่ เราเลือกไปที่วัตถุนะครับ แล้วก็มาเลือกวัตถุสักอันหนึ่งมาเลือกนะครับ อย่างสมมติอันนี้นะครับ เราจะใช้กำหนดหรือว่าวางกรอบในการเทรดของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกำหนด เอส แอล หรือ ที พี หรือใช้วิเคราะห์กราฟก็แล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่เราที่จะประยุกต์ใช้นะครับ ทีนี้เมื่อเราวางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะไปเพิ่มมากกว่าหนึ่งนะครับ จนมันมีหลายเส้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้กับเส้นนี้แล้วนะครับ เราสามารถเอาออกได้ไหมด้วยวิธีไหนนะครับ เรามาดูกัน โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราต้องการจะเอาวัตถุออกบนกราฟนะ เราจิ้มค้างไว้เลยครับ นะฮะ ก็จะมีคำสั่งดินสอกับรูปถังขยะตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการตั้งค่าต้องการเปลี่ยนสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปที่รูปดินสอนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาออกก็ไปที่รูปถังขยะเลือกได้เลยนะครับ จิ้ม เขาก็จะออกไปแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันที่เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เราก็จิ้มทีหนึ่งแล้วก็ลากได้เลยนะครับนะฮะลากเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาเขาออกจริงๆ เราก็กดค้างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ถังขยะนะครับ เขาก็จะออกไปแล้วนะ อันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราใส่ indicator ล่ะนะครับ อันนี้ก็เลือกไปที่ เมนูลัดตรงนี้นะครับ เราก็มาใส่ฟังก์ชัน indicator ต่างๆ พวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราใส่ indicator นะ สมมุติว่าใส่ indicator ไปตามปกตินะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่า indicator เราปรากฏตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเอา indicator ออกเราจะทำยังไงนะครับ เราก็เลือกมาที่ indicator เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมี indicator นะครับที่ปรากฏอยู่บนกราฟอยู่ปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเอาออก เราก็กดที่ถังขยะได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือก indicator ที่เราต้องการออก ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะมีชื่อมากกว่าหนึ่งแล้วเราก็เลือกติ๊กทำเครื่องหมายถูกกับทุก indicator ที่เราต้องการเอาออก แล้วก็กดรูปถังขยะได้เลยนะครับ indicator ก็จะหายไปจากกราฟของเรานั่นเองนะครับ เป็นข้อมูลแล้วก็วิธีการเล็กๆน้อยๆที่มันจะช่วยให้เราเทรด Forex ได้ดีมากขึ้นนะครับ เนื่องจากวิดีโอหลักผมไม่ได้ใส่ข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ ก็เลยทำวิดีโอแยกย่อยเป็นวิดีโอสั้นๆ แบบนี้มาให้เพื่อนๆได้เอาไปเรียนรู้การใช้งานนะครับ กับเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นเทคนิคพื้นฐาน เครื่องมือพื้นฐานที่เราทุกคนจะต้องทราบอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมวิดีโอสำหรับวิธีการใช้งาน MetaTrader ห้า ฉบับเต็มแนะนำนะครับให้ไปชมโดยผมจะวาง link ไว้ภายใต้วิดีโอนี้ ส่วนเพื่อนๆที่มีปัญหาในเรื่องอื่นๆ ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ line ไอ ดี แล้วก็ที่อยู่ติดต่อ line ไอ ดี ก็อยู่ภายใต้วิดีโอนี้เช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะสมัครเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS ก็ link สำหรับเปิดบัญชีเทรดรวมถึงวิธีการเปิดบัญชีเทรดอย่างถูกต้องปรับปรุงล่าสุดนะครับ ก็อยู่ภายใต้วิดีโอนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะไปสมัครแล้วก็ทดลองใช้บัญชีสาธิตหรือบัญชี demo ก่อนตัดสินใจที่จะใช้เงินจริงในการเทรด Forex ได้สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ